ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะสอนผู้ชมเพิ่มยอดบันทึกบน TikTok กันเองผมใครที่ยอดบันทึกน้อยๆนะผมจะเพิ่มครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับอ่ะส่วนลิงก์ครับผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะผมก็จะกดลิงก์ไว้แล้วผมจะเข้าไปหน้า เค เอ็ม Social เลยนะครับ อ่าหน้าตาบริการ เค เอ็ม Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่เคยสมัครการใช้งานผมนี้กดลงชื่อใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ผมเป็นผู้สมัครการใช้งานใหม่นะผมหรือว่าไม่เคยสมัครการใช้งานเลยผมนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาก่อนได้เลยนะครับ อาดาสมัครการใช้งานตรงนี้จะกรอกชื่อผู้ใช้ผมอะไรต่างๆ ตรงนี้ผมกรอกเสร็จเรียบร้อยผมกรอกเสร็จแล้วผมตรงนี้ก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันเป็นมนุษย์ตรงนี้ด้วยผมติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดสมัครใช้งานล่างนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่ผมอยากจะกรอกอะไรไม่ยุ่งยากตรงนี้ผมก็จะมีผม Gmail ผมหรือว่าอีเมลตรงนี้ให้กดล็อกอินกันได้เลยนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ผมน่าสมัครการใช้งาน เค เอ็ม Social นะครับอ่าส่วนของผมนะผมของผมก็มีลงชื่อเขาใช้แล้วผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยกันแบบนี้ครับ เอาครับผมกดลงชื่อก็ใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้ง Facebook ทั้ง Instagram นะผม YouTube ผม TikTok นะผมเรื่อยๆนะผมประมาณนี้เลยนะครับส่วนของวันนี้ผมวันนี้เราเพิ่มยอดบันทึกบน TikTok กันเองผมกด TikTok เลยนะครับผม อ่าส่วนหมวดตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมวดที่คุณต้องการนะผมเลือกคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าแต่วันนี้วันนี้เราเพิ่มยอดบันทึกนะผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เพิ่มบันทึกแล้วผมอันนี้นะผมกดไปเลยนะครับ อ่าส่วนบริการบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการนะคุณต้องการนะผมเป็นบริการประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้ผมขอเลือกเป็นบริการอันแรกแล้วกันนะครับผมอ่ากดไปเลยนะครับ อ่าส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้ผมติดกรอบก็จะเพิ่มได้เลยครับผมก็คือด้านบนนี้นะครับ อ่ากรอบเลยนะผมแล้วก็วางครับผมตรงนี้ก็เป็นหน้าที่สิ้นนะครับผมอ่าส่วนจำนวนนะผมจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ไปเลยนะครับผมผมขอใส่ไปสักร้อยหนึ่งกันนะครับ แล้วเขาจะลงเข้าไปเฉลี่ยมาให้แล้วผมจะค่าใช้จ่ายมาให้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยกันนี้นะครับ อ่ากดสั่งซื้อเสร็จครับผมมีรับการสั่งซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นนะครับพี่รอสักครู่แบบนี้ระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะผมถึงเช็คประวัติการซื้อเรานะครับ อ่าประวัติการซื้อเราวันนี้บอกตรงเลขดีของเราแล้วผมก็ลิงก์ของเราผมตรงนี้เขียนเราดำเนินการมีเราสักครู่นะผมประมาณนี้เลยนะครับอ่าไปดูฟองการเติมเงินของเรากันต่อดีกว่านะครับ อ่าไปฟองการเติมเงินของเราผมตรงนี้มีสามหลักๆนะผมมีทั้งพร้อมเพย์ผม TrueMoney Wallet และผมและคริปโตนะครับ แต่ถ้าใครที่ผมไม่เคยเติมเงินเลยผมตรงนี้มีข้อ แต่ถ้าใครผมไม่เคยเติมเงินเลยผมตรงนี้ก็มีคำแนะนำตรงนี้ อ่านกดเติมได้เลยนะครับผมอ่ามีสามอันแล้วผมคำแนะนำผมอ่านกดเติมนะครับอ่าประมาณนี้ผมแล้วคอยกดย้อนเงินเติมด้านล่างนี้นะครับอาจจะเป็นประมาณนี้ผมก็เติมเงินนะครับส่วนเพื่อคนไหนที่ผมมีปัญหานะครับผมแอปช้าผมเลยผมหรือว่าอยากติดต่อแอดมินผมนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินผมตรงนี้ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมแอดไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าสแกนไลน์ คิว อาร์ Code แบบนี้ก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะส่วนตัวช่วยเหลือครับผมตรงนี้มีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหานะครับแล้วก็เลขออเดอร์นะครับแล้วก็ข้อความนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดบันทึกผมก็มีอยู่ศูนย์เองผมขออนุญาตรีหนึ่งทีเดี๋ยวผมยอดผมจะเพิ่มมาหรือยังนี้นะครับ อ่ะรีไปแล้วผมตัวนี้ยอดผมก็เพิ่มเป็นที่เรียบร้อยผมบันทึกนะครับผมก็เพิ่มเป็นสองร้อยสามสิบแปดแล้วผมจากศูนย์นะครับผมเอาประมาณนี้เลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นอันที่สิ้นแล้วผมไม่มีแล้วผมกลับมาที่หน้าเดิมกันต่อดีกว่านะผมประมาณนี้แล้วผม อ่าหน้าการติดต่อแอดมินตรงนี้ผมแนะนำเพื่อนๆไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนสนใจผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่าแนะนำเพื่อนครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนของคุณได้เลยนะครับถ้าเพื่อนของคุณต้องผมเติมขั้นต่ำแล้วผมเลือกสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทเข้ามานี้คุณจะได้ค่าตาคอมมิชชั่นถึงห้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งด้วยนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ผมได้แนะนำเพื่อนนะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้ผมก็มีแนะนำอีกการหนึ่งซีรีส์หนังจีนนะครับ อ่าซีรีส์หนังจีนครับผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะครับคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำแล้วผมเลือกใช้งานได้ระบบขั้นต่ำถึงห้าร้อยบาทขึ้นแบบนี้ก็จะเปิดให้ดูฟรีครับผมมากกว่าสี่ร้อยหนึ่งเรื่องเลยครับก็มีภาคไทยซับไทยตรงนี้เลือกดูกันได้นะครับผม หรือใครว่างๆตรงนี้ก็เลือกดูกันได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาละคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยนะครับกลับลาแล้วครับผมขอบคุณครับ